ลับอิสราเอลนะครับก็ให้พี่น้องพิเคราะห์พิจารณาเด้อ นะครับมีเขาไม่หลุดมีผิดมีถือนะครับอย่ามั่นใจหลายนะครับจะใส่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับบางครั้งก็เข้าบางครั้งก็หลุดนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางจากอิสราเอล ก็เตือนฝากพี่น้องไว้นะครับเนาะอย่ามั่นใจ หลายปานนั้นนะครับเนาะขอให้ทุกคนทุกท่านพิเคราะห์พิจารณาเอานะครับมักชอบต้องค่อย ไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งไว้นะครับเนาะ สำหรับลับอิสราเอลนะครับฝากบอกพี่น้องไว้นะครับอย่ามั่นใจหลายนะครับเนาะ
สอบถามพี่พ้องก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ ผมตามตัวไป
บ่
ไปฮับมาตั้งแต่พุ่นเลยครับจากพี่พองพองนี่ของแท้ต้องช่องแอดชันบอกว่าพี่พองพองต้องเป็นของแท้นะ
อืม
ลับอิสราเอลนะวันนี้ผมก็เลยได้มีโอกาสได้สอบถามพี่พองพองนี่ ลับอิสราเอลนี่ผมสงสัยมานานแล้วว่า เขาเป็นยังไงครับถึงได้แบบ มีแนวทางดีๆมาฝากท่านผู้ชม เยอะขนาดนี้ เข้ามากี่งวดแล้วครับ
ห้าหกงวดแล้วห้าหกงวด
ห้าหกงวด
ห้าหกงวดแล้ว
โอ้
ครับ
เพิ่นไปสุ่มไว้
อืม
เพิ่นเป็นคนทางไหนครับ ลับอิสราเอล
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์เหมือนกัน
บุรีรัมย์
แต่ไปทำงานที่อิสราเอล
กลุ้มใจอยู่นี่
ว่า
นั่งกลุ้มใจอยู่นี่
เรื่องอย่าง
นั่งหนักใจอยู่นี่ มันแบกความหวังตัว
ความหวัง
เออแบกความหวังพี่น้องทั้งประเทศ
ครับ
ครับแบกความหวัง อึดอัด
คือนัด
ในใจอยู่นี่แหละ
เรื่องอย่างครับ
นี่แหละตัวเลขนี่แหละ
บอกเป็นอย่างจังใดก็ออกคือเก่าละเลข
นั้นได้ปล่อยนะนั้นได้ปล่อยให้พี่น้องเพราะมันสิได้
บอก
ในสว่างสว่างได้โล่งใจนะ นะครับกินข้าวบ่แซ่บนอนก็บ่ค่อยหลับ
แต่ตามที่เพิ่นบอกนี่เพิ่นจะให้ปล่อยวันที่เท่าใดครับ
อืม ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า เขาก็แอบปล่อยก่อนบ่ได้
มื้อนี้ที่เท่าไหร่เอา
ได้เลขมาแล้วบ่แม่นบ่
ได้มาแล้วเลขนั่นน่ะ
บ่เอาไปให้พี่น้องเพิ่นเสี่ยงฝันก่อนบ่
บ่ได้เพิ่นบ่ให้ว่าบ่ให้ปล่อยบ่ได้
บ่
ต้องเฮ็ดตามคำสั่งเพิ่นบอกมา
วันที่ยี่สิบเก้า โอ้ปล่อยก่อนออกมือหนึ่ง
สามมื้อพุ่นน่ะซุมื้อนี้เดี๋ยวนี้ได้สามมื้อพุ่นน่ะ ยี่สิบเก้ายี่สิบเก้า สามสิบวันที่หนึ่ง
ใช่
สามมื้อพุ่นมีเวลาเยอะแยะ
ตามวันครับอ่ะ
เอ้ยจำให้จำน้าพุ่นเดียวมีเวลาอีกเยอะแยะเจ้ามีเงินหลายปานใด
บ่ต้องซีเรียสนะครับ
ซื้อสามมื้อนั่นน่ะเออ
บ่ต้องซีเรียสจังใดก็รอคนที่ถือมันก็ถือเขา
แม่น
ซ่าเร็วก็ถือคือเก่า
แม่นครับมันสิถึงบ่ยากดอก
แม่นครับ
ปล่อยสาปล่อยเลี้ยวมันก็ถือคือเก่า
ครับ
ถ้ามันสิถือถ้าเลี้ยงมันถือนะเนาะ
แม่นครับอ๋อ
อืมถ้ามันมีโอกาสมีจังหวะมันถ้าถือ ถ้ามีโอกาสจังหวะมันบางเที่ยมันก็ เลขดีมันใดอาจารย์ดังมันใดมันคันมันบ่ถึงก็คือบ่ถึงนั่นแหละแม่นบ่
เพิ่นให้หลายตัวบ่สำหรับตัวเลขเพิ่นให้มา
สามตัวสองชุด
สามตัวสองชุด
เท่านั้น
แล้วก็ สองตัว
บ่มี สามตัวบนอย่างเดียว
โอ้เลขรางวัลที่หนึ่งเลย
แม่น
เลขรางวัลที่หนึ่งพี่น้องมันน่าสนใจครับแล้วก็ติดตามไว้ให้ดี
อ๋อพี่น้องเด้อถ้าได้ยิบเก่าเด้อ
ยี่สิบเก้าเกินจังหน่อยบ่ได้บ่
อืม จังแม่มันฮอดนานฮอดวันที่ยี่สิบเก้าหันใจก็บ่อิ่มอยู่นี่
เพิ่นให้จังไดเพิ่นส่งมาทางไลน์บ่
แม่น
บ่แม่นถึกแฮกไปแล้วบ่
จังว่า
โอ้
หันใจ
ไลน์ส่งมาแล้ว
หันใจก็บ่อิ่มอยู่นี่นั่งคิดกลุ้มใจ
ลักษณะเลขที่สูงไปสูงบ่แต้มสูงบ่ช่วงนี้
นาน ฮะ
จะไปสูงหรือต่ำ
บ่สูงบ่สูง บ่สูง
บ่สูงบ่ต่ำ
อืม
นี่
เลขบ่สูงดอกพี่น้อง
เลขบ่สูง
อืม
โอ้เป็นเป็นผู้เดียวเลยครับที่ได้เห็นแล้ว นะครับที่ได้เห็นที่ได้รู้แล้วแต่ว่าเพิ่นก็บอกแนวทางล่ะน้อยๆว่าเลขจะไม่อยู่ระดับสูง
แม่น ได้มาแล้วเลขนะส่งให้แล้ว
บอก ตรงแล้ว เพิ่นเบิ่งบึ๊บบึ๊บจักหน่อยบ่ได้บ่
อืม ส่งบ่ได้
ว่ามีแห้งนี่นะ
บึบบึบบ่ได้ ส่งออกไปนี่เพิ่นก็แคปหน้าจอปั๊บมันก็ขยายมาปั๊บ
<laughs> แม่นบ่
เรียบ เรียบร้อย
โอ
โอ้ยค้อมเมนต์มาหลาย
ครับว่า
หลายก็แทบรับบ่ไหว ให้ก่อนได้บ่ฉันสิบ่บอกไผดอก
อ่า
บ่เชื่อไผทั้งนั้น
ครับ
อ่า บ่เชื่อไผทั้งนั้นแม่นให้ไปเนี่ยเขาก็ต้องบอกอยู่แล้วแม่นบ่
อืม แม่นครับ
เขาก็ต้องบอกอยู่แล้วคนมันคันเขียวมันคันปากอยากบอกอยากเว้าอยู่แล้วแม่นบ่
แม่นครับ
บอกไปนี่
โอ้การการถือคล้ายๆว่ามัน
อ่า จะไม่บอกใครสาบานจะไม่บอกใครให้ฉันก่อนเถิด ฉันปีนี้ทั้งสองล้านสามล้านอยากบนนี่โอ้ยเหตุความหวัง ข่อยไม่ตัวความหวังเป็นบ่สนุก
บ่อันนี้ได้มาจริงแล้วถือไว้แล้วตอนนี้
ครับ โอ้ยเต็มเอิกเลยแล้ว
ถือไว้เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม
แม่น
เก็บไว้เรียบร้อย
ไม่เรียบร้อย
อึดอัดเป็นผมก็อึดอัดเลยครับ
จังหวะอึดอัดเนี่ยนั่งกุมหัวปวดสมองอยู่นี่
ได้ไปหยิบลอตเตอรี่ไปฮะ
ฮะ
หยิบลอตเตอรี่ยัง
ไปหยิบลอตเตอรี่ก็จะไปลักหยิบคนนี้อยู่นี่
<laughs> อันตรายแฮงมันบ่นี่
อันตรายแฮง
โอ้ยจะหยิบลอตเตอรี่ก็ยังหยิบยากบ่
นะครับ ไปหยิบตัวเลข ไปหยิบตัวเลขให้ทีมงานเห็นก็บ่ได้ดิ ต้องต้องไปลักหยิบต้องไปลักหยิบเอา
บ่โอ้ย
แม่นครับ
ผมก็ยังว่าสิมาแอบแอบเบิ่งอัน
ต้องไปลักเอา อืม ครับ
เลขลับอิสราเอลนำไอ้พี่พ่องๆอยู่เด้เพราะว่า
รับอิสราเอล
เพิ่นหยิบลอตเตอรี่ตัวใดนะ
แม่น
เพราะว่าตอนนี้เพิ่นถือไว้แล้ว
พี่น้อง อย่าเผลอนะครับ
หืม
จอบรวด
นะเด้อ
อืมเห็นแพงอะไรได้จอบ
เขามาหยิบแถวชายแดนได้บ่
แม่นผมมาจะไปหาหยิบแถวสีเกียรตินี่เด้
โอ
เออ้
เอา
ตั้งใจมานี่
แน่
รอบแรกไปหยิบอยู่ราชบุรีผลประทันเขาขอได้ไปก่อนจ้อย
บ่
แม่น
พอจะได้กดในเป๋าตังค์จักสามตัวนี่นะ
มื้อนี้ว่ามื้อนี้เดินทางมาทั้งศรีสะเกษนี่ไง
ครับ
เพราะว่าทั้งศรีสะเกษสุรินทร์นี่ รางวัลที่หนึ่งมักออกดีเนาะ
แม่นครับ
ครับทั้งศรีสะเกษรางวัลที่หนึ่งชอบออก
ครับ
ออกบ่อย นะครับออกบ่อยแทบทุกเดือนนะเนาะ
อืม แทบทุกเดือน
ครับศรีสะเกษสุรินทร์นะครับรางวัลที่หนึ่งจะอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ
อืม
อ่ะพี่น้อง
เฮ็ดจังไดเนาะจะเกินเกินแน่
ผมก็จะไปหาดึงนะครับ ผมจะผมก็จะไปแอบหยิบไว้ ลักหยิบไว้ที่ว่าเห็นทีมงานเห็นดอก
บ่แน่
รอ
เดี๋ยวแอดสิจับจ้องไว้เดี๋ยวรอเบิ่งถ้าเพิ่นหยิบลอตเตอรี่ตัวใด
<laughs>
แกคิดว่า
นะครับ
แต่คนก็เกินเกินให้แน่ละล่ะเลขบ่สูงนะครับ
เลขบ่สูงบ่ต่ำ
บ่สูงบ่ต่ำ
อืม
นะครับ
เลขพอดีพอดี
พอดีพอดีงามบ่เลข
พอดีงามงาม
เลี้ยงเฮอเบิ่น
<coughs>
มันจะเป็นสไตล์แบบไหน
มันบอกว่าได้
มันจะเป็นแบบเบิ้ลหาบบ่
อ่า
นะครับ
คันหามกับซีเมนอยู่
เอออันหาบนั่นหาบ
นั่น บอกว่าแล้ว ว่าแล้วมันสิหลุดปาก
อืม
เออถามดูอะไรอืม
สไตล์สไตล์สไตล์มันสิ
เออตีกันแล้ววะที่ไหนล่อกระทานจนได้เนาะ
สไตล์มันสิ
เออ
เฮ้ยมันอึดอัดกับเว้าแต่เว้าง่ายๆผมเป็นคนถามนี่บ่ได้เล่นโตเด้อครับ
อึดอัด อึดอัดอึด
แต่ว่าก็ต้อง
อึดอัดอีหลี อีหลีพี่น้องกัจะด่าเด้อพี่น้องเด้อกัจะด่า
ทำตาม ทำตามสัญญาเพิ่น
กัจะด่ามากัจะว่า
อืม
อันนั้นอันนี้เนาะ
ครับ
เหตุตามเพิ่นบอกนั่นละ นะครับจังหวัดที่แล้วเพิ่นก็บอก ให้ปล่อย วันหวยออกก่อนครับงวดที่แล้วเด้
แม่นครับ
เออ งวดนี้เพิ่นเพิ่นขอเพิ่นเด้เพิ่นให้ปล่อยไว้เนี่ยยี่สิบเก้าเนี่ย
ครับ
ยี่สิบเก้าตอนเช้าเนี่ยถือเวลาเขามีเวลาอีกสามมื้อพุ่นนะครับพี่น้องที่ไปหาหยิบจับ
ครับ
มีครับ
ลอตเตอรี่หลังจากวันนั้นคือคือเราต้องทำรักรักรักษาคำพูด
แม่นภาษาคำพูดของเพิ่น
นะครับ เพราะว่าไม่งั้นเราเอามาอย่างเงี้ยเขาก็ไม่อยากจะให้แล้ว เพราะว่า
แม่นครับ
ถ้าเราไม่รักษาคำพูดนะครับ ถึงเราจะพูดอันนี้บ้าง แต่ว่าให้ทุกคนรอพร้อมกัน
ครับ
นะครับ แต่ว่าแอดก็สิแอบแอบอยู่จังหน่อย
ยี่สิบเก้าครับผมยี่สิบเก้าเด้อพี่น้องเด้อ
ติดตามแอดไว้ดีๆแอดสัตว์
ครับ
บางนึงเพิ่นเว้าเกินแล้วล่ะ
จอบ อืม วันนี้เดินทางมาศรีสะเกษไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งไว้
แม่นแม่น ครับ
ที่แอบหยิบดอกเดี๋ยวที่มันที่เห็นต้องแอบหยิบเท่านั้น ท่านเพิ่นเห็น
แม่น
เดี๋ยวเพิ่นจะเห็นนะครับเนาะ
แต่ว่างวดบางนึงเพิ่นเพิ่นอีหยังเกาะบางคน เอฟ ซี ใหม่เพิ่นบ่ฮู้ได้จังใดเกาะ
เลขไงเลขลับอิสราเอลบ่
ครับ
เพิ่นส่งมาให้แล้ว
ได้อีหยังเกาะห้า
อ่าห้าเก้าสอง
ห้าเก้าสองเลย
ครับห้าเก้าสอง
อันนี้ห้าเก้าสองโดยบ่ต้องกลับ เพิ่นบอกบนอย่างเดียวเนาะ
ครับ บนห้าเก้าสอง
แต่สำหรับงวดนี้พี่น้องอะ
ห้าเก้าสอง
อืม
งวดที่แล้วงวดนี้ยี่สิบเก้าพิมพ์รอเลยห้ามพลาดลับอิสราเอลเด้อพี่น้องเด้อ
สิบเก้าพร้อมกัน
คอยอยาก นานฮอด มือนอนมือในแรงนี่ตื่นขึ้นเป็นที่ยี่สิบเก้าคะแนนเขาอยากปล่อยแห้งเดียวนี่
อืมอึดอัดใจ
อยากปล่อยไหล
อะ
อ่ะโอเคครับพี่น้องเด้อรอติดตามครั้งหนึ่งครับ
หูแล้วว่าแอดได้ยิน
ยี่สิบเก้า